เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรติดเบ็ดน่ะ เฮ้ยได้อะไร ได้อะไร จะได้อะไรนะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูบรรยากาศแถวข้างบึงกันนะคะ วันนี้น้องภพเอาจักรยานมาด้วยอีกแล้วใช่ไหม แล้วก็พี่ธัญญาเอาเซิร์ฟสเก็ตมาด้วย เล่นได้นะ นี่ถนนนี้เล่นได้ แต่ต้องระวังรถ รถมาแล้วเราก็หลบปุ๊บเลยป๊าป๊าก็มีอุปกรณ์มาด้วยใช่ไหม ในไงตกปลาเอาเบ็ดมาด้วย นี่ก็เตรียมอุปกรณ์นะคะ น้องภพอยากจะตกปลากับป๊าป๊าด้วยไหมครับวันนี้ เออเออโอ้ยนี่มันกองหินอะไรไอ้กองดินอะไรใช่ไหม มันเป็นรังของตัวอะไรหรือเปล่า เอ้ย น้องภพลุ้นนะลูก ว่ารอบนี้จะได้อะไรใช่ไหม จะได้อะไรนะ ลุ้นละลุ้นละ เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรติดเบ็ดน่ะ เฮ้ย นั่นมันเมกะโลดอนนี่นะ โห ตัวใหญ่มากเลย เฮ้ย เฮ้ย วิ่งหนีก็ดีกว่า เฮ้ย เมกะโลดอน เฮ้ย เอาจักรยานหนีเลยเฮ้ย ไปเร็วไปเร็วเฮ้ยไปทางนู้นโอ้โห อยู่ในบึง ตัวใหญ่มากอุ้ย แอบแอบแอบ ป้าทีนี้อ่ะตกให้ดีๆนะ อย่าไปเอาเมกะโลดอนมาอีกนะ อยากได้พวกดุกช่อนชะโดอะไรอย่างเงี้ย น้องภพถามว่าป๊าป๊าตกได้อะไร ป๊าป๊าตีเข้ากอบัวไปนู่นเลยนะ กบเหรอ น้องภพเห็นกบยักษ์ใช่ไหม นู่นไง นู่นไง น้องภพจะหมุนเองแล้วนะ นั่นไง โอ้น้องภพตกปลาอุดอุดอุด โอ้โห หมุนลอกเองนะวันเนี้ย โอ้ทีนี้น้องภพจะตกได้ตัวอะไรแล้วเนี่ย อุ้ยได้ซะมั้ง ได้ซะมั้ง ตัวอะไรมันงับแล้วมั้ง โอ้โห ได้อะไร ได้อะไร จะได้อะไรนะ โอ้กบติดมากบติดมา โอ้โห กบติดมาตัวหนึ่ง โห กบกบเห็นไหมเราได้กบมาตัวหนึ่งเลยอะ คนข้างๆได้ปลาอุ้ยขอเขาถ่ายหน่อย อุ้ยได้ได้ได้อุ้ย น้องภพอยากดูอ่ะลูก มันก็จะติดแล้วนะลูกติดปลาเนี่ย อ้าวหลุดไปแล้ว หลุดไปซะแล้วโอ้วันนี้ไม่ได้ปลาเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยววันหน้าเรามาใหม่วันหน้าก็จะมีแบบตับเลยเนาะ
Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.